ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได
นายไพฑูรย์ อ้รุณศรีประดิษฐ์
จริง
ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครปฐมเขต 2 ประวัติส่วนตัว เกิดเมื่อวันที่ 6 ตุลาคม 2505 ภูมิลำเนาปัจจุบัน 8 หมู่ 4 ตำบลลำเหย อำเภอดอนตูม จังหวัดนครปฐม เครื่องราชอิสริยาภรณ์ ประถมาภรณ์มงกุฎไทย ประวัติการศึกษา ปริญญาตรี ศึกษาศาสตร์บัณฑิต สาขาประถมศึกษา มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ปริญญาโท ครุศาสตร์มหาบัณฑิต บริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม ประวัติการรับราชการ 17 พฤษภาคม 2525 ครูหนึ่งโรงเรียนวัดทุ่งสีหลง สปอ.ดอนตูม สปจ.นครปฐม 11 ตุลาคม 2538 อาจารย์หนึ่งโรงเรียนวัดทุ่งสีหลง สปอ.ดอนตูม สปจ.นครปฐม 12 ธันวาคม 2540 ผู้ช่วยอาจารย์ใหญ่ โรงเรียนวัดนาราภิรมย์ สปอ.บางเลน สปจ.นครปฐม 18 พฤศจิกายน 2542 อาจารย์ใหญ่โรงเรียนบ้านใหม่ สปอ.ดอนตูม สปจ.นครปฐม 1 ตุลาคม 2546 ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านใหม่ สพท.นครปฐมเขต 1 30 มีนาคม 2552 รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตราด 26 มีนา 2553 รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครปฐมเขต 1 2 ตุลาคม 2557 ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต 4 1 ตุลาคม 2560 ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครปฐมเขต 1 28 ตุลาคม 2563 ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานีเขต 1 1 ตุลาคม 2564 ถึงปัจจุบัน ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเชี่ยวชาญ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครปฐมเขต 2 อายุราชการ 41 ปี 4 เดือน 13 วัน นางสาวเกษรอุบล นักวิชาการเงินและบัญชีชำนาญการพิเศษ ประวัติส่วนตัว เกิดวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2506 ภูมิลำเนาปัจจุบัน 30/12 หมู่ 3 ตำบลบางกระเบา อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม เครื่องราชอิสริยาภรณ์ ประถมาภรณ์มงกุฎไทย ประวัติการศึกษา ปริญญาตรีศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการจัดการทั่วไป วิทยาลัยครูนครปฐม ปริญญาตรี บัญชีบัณฑิต สาขาบัญชีบัณฑิต มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ปริญญาโท ครุศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา ประวัติการรับราชการ 25 พฤษภาคม 2531 เจ้าพนักงานพัสดุ 2 สำนักงานประถมศึกษา จังหวัดสมุทรสงคราม 25 พฤษภาคม 2533 เจ้าหน้าที่พัสดุ 3 สำนักงานประถมศึกษา จังหวัดสมุทรสงคราม 1 ตุลาคม 2536 นักวิชาการเงินและบัญชี 4 สปจ.เพชรบูรณ์ 15 พฤศจิกายน 2537 เจ้าหน้าที่การเงินและบัญชี 5 สปจ.101 15 ธันวาคม 2539 นักวิชาการเงินและบัญชี 5 สปจ.พระนครศรีอยุธยา 1 ตุลาคม 2540 นักวิชาการเงินและบัญชี 6 สปจ.พระนครศรีอยุธยา 24 ธันวาคม 2547 นักวิชาการเงินและบัญชี 7 สพท.นครปฐมเขต 2 15 มีนาคม 2552 นักวิชาการเงินและบัญชีชำนาญการพิเศษ สพท.นครปฐมเขต 2 1 ตุลาคม 2553 ถึงปัจจุบัน นักวิชาการเงินและบัญชีชำนาญการพิเศษ ผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานการเงินและสินทรัพย์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครปฐมเขต 2 อายุราชการ 35 ปี 4 เดือน 5 วัน นายเกษมสันต์มีจันทร์ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดจินดาราม ประวัติส่วนตัว เกิดวันที่ 30 สิงหาคม 2506 ภูมิลำเนาปัจจุบัน 1/2 หมู่ 2 ตำบลโคกพระเจดีย์ อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม เครื่องราชอิสริยาภรณ์ ประถมาภรณ์ช้างเผือก ประวัติการศึกษา ปริญญาตรี ครุศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาสังคมศึกษา วิทยาลัยครูพระนคร ปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาสังคมศึกษา มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ปริญญาเอก ศึกษาดุษฎีบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยบูรพา ประวัติการรับราชการ 1 กันยายน 2530 อาจารย์ 1 โรงเรียนบ้านหนองใหญ่ จังหวัดกาญจนบุรี 16 กุมภาพันธ์ 2537 อาจารย์ 1 โรงเรียนวัดวังน้ำเขียว สปจ.นครปฐม 26 พฤษภาคม 2538 ผู้ช่วยอาจารย์ใหญ่ โรงเรียนวัดกกตาล สปจ.นครปฐม 25 กุมภาพันธ์ 2541 ผู้ช่วยหัวหน้าการประถมศึกษาอำเภอ สปอ.ดอนตูม สปจ.นครปฐม 22 มีนาคม 2542 ผู้ช่วยหัวหน้าการประถมศึกษาอำเภอ สปอ.นครชัยศรี สปจ.นครปฐม 19 ธันวาคม 2544 รักษาการอาจารย์ใหญ่ โรงเรียนบ้านดงเกต สปอ.สามพราน สปจ.นครปฐม 28 ธันวาคม 2544 อาจารย์ใหญ่โรงเรียนบ้านดงเกต สปอ.สามพราน สปจ.นครปฐม 1 ธันวาคม 2547 ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดงเกต สพท.นครปฐมเขต 2 29 กันยายน 2554 ผู้อำนวยการโรงเรียนเชี่ยวชาญ โรงเรียนบ้านดงเกต สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครปฐมเขต 2 1 ธันวาคม 2558 ถึงปัจจุบัน ผู้อำนวยการโรงเรียนเชี่ยวชาญ โรงเรียนวัดจินดาราม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครปฐมเขต 2 อายุราชการ 36 ปี 29 วัน น นายสนธยา ไซบุญจันทร์ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดนาราภิรมย์ ประวัติส่วนตัว เกิดวันที่ 13 สิงหาคม 2506 ภูมิลำเนาปัจจุบัน 423 หมู่บ้านกรุงไทยโฮมเพลส 8 ตำบลบางเลน อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม เครื่องราชอิสริยาภรณ์ ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก ประวัติการศึกษา ปริญญาตรี ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาประถมการศึกษา มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยรามคำแหง ประวัติการรับราชการ 23 พฤษภาคม 2527 ครู 2 โรงเรียนบ้านโนนขวาว สปอ.เกษตรสมบูรณ์ สปจ.ชัยภูมิ 27 เมษายน 2530 อาจารย์ 1 โรงเรียนบ้านโนนขวาว สปอ.เกษตรสมบูรณ์ สปจ.ชัยภูมิ 1 พฤษภาคม 2532 อาจารย์ 1 โรงเรียนวัดไผ่สามตำลึง สปอ.บางเลน สปจ.นครปฐม 1 เมษายน 2539 ผู้ช่วยอาจารย์ใหญ่ โรงเรียนวัดประชานาถ สปอ.นครชัยศรี สปจ.นครปฐม 1 ตุลาคม 2540 ครูใหญ่ โรงเรียนบ้านลาดกลอง สปอ.บางเลน สปจ.นครปฐม 24 ธันวาคม 2540 อาจารย์ใหญ่ โรงเรียนวัดพระมอพิสัย สปอ.บางเลน สปจ.นครปฐม 11 เมษายน 2546 อาจารย์ใหญ่ โรงเรียนวัดนาราภิรมย์ สปอ.บางเลน สปจ.นครปฐม 1 ตุลาคม 2546 อาจารย์ใหญ่ โรงเรียนวัดนาราภิรมย์ สพท.นครปฐมเขต 2 24 ธันวาคม 2547 ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนวัดนาราภิรมย์ สพท.นครปฐมเขต 2 4 เมษายน 2557 ถึงปัจจุบัน ผู้อำนวยการโรงเรียนชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวัดนาราภิรมย์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครปฐมเขต 2 อายุราชการ 39 ปี 4 เดือน 7 วัน นายจตุรงค์ เชาวสกุล ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดท่าตำหนัก ประวัติส่วนตัว เกิดเมื่อวันที่ 25 พฤษภาคม 2506 ภูมิลำเนาปัจจุบัน 55 หมู่ 2 ตำบลบ่อพลับ อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม เครื่องราชอิสริยาภรณ์ ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก ประวัติการศึกษา ปริญญาตรี ครุศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาพละศึกษา วิทยาลัยครูนครปฐม ปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ประวัติการรับราชการ 18 มกราคม 2532 อาจารย์ 1 โรงเรียนวัดสว่างอารมณ์ สปอ.สองพี่น้อง สปจ.สุพรรณบุรี 6 มิถุนายน 2537 อาจารย์ 1 โรงเรียนวัดดอนมะนาว สปอ.สองพี่น้อง สปจ.สุพรรณบุรี 16 มิถุนายน 2540 อาจารย์ 2 โรงเรียนวัดรังกระทุ่ม สปอ.บางเลน สปจ.นครปฐม 11 เมษายน 2545 ผู้ช่วยหัวหน้าการประถมศึกษาอำเภอ สปอ.สามพราน สปจ.นครปฐม 1 ตุลาคม 2546 ผู้ช่วยหัวหน้าการประถมศึกษาอำเภอ สพท.นครปฐมเขต 2 1 ตุลาคม 2547 รักษาการอาจารย์ใหญ่ โรงเรียนวัดกกตาล สพท.นครปฐมเขต 2 23 มีนาคม 2547 เจ้าหน้าที่บริหารการศึกษาขั้นพื้นฐาน สพท.นครปฐมเขต 2 20 ธันวาคม 2547 อาจารย์ใหญ่ โรงเรียนวัดกกตาล สพท.นครปฐมเขต 2 24 ธันวาคม 2547 ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดกกตาล สพท.นครปฐมเขต 2 1 เมษายน 2559 ถึงปัจจุบัน ผู้อำนวยการโรงเรียนชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวัดท่าตำหนัก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครปฐมเขต 2 อายุราชการ 34 ปี 8 เดือน 12 วัน นายไพรัตน์ ตรีสำเนียง ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดโพ ประวัติส่วนตัว เกิดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2506 ภูมิลำเนาปัจจุบัน 1/10 หมู่ 3 ตำบลธรรมศาลา อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม เครื่องราชอิสริยาภรณ์ ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก ประวัติการศึกษา ปริญญาตรี วิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาเทคโนโลยีการเกษตร วิทยาลัยครูสวนดุสิต ปริญญาโท ครุศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา ประวัติการรับราชการ 7 กุมภาพันธ์ 2538 อาจารย์ 1 โรงเรียนบ้านพันท้ายนรสิงห์วิทยา จังหวัดสมุทรสาคร 1 ตุลาคม 2546 อาจารย์ 1 โรงเรียนบ้านพันท้ายนรสิงห์วิทยา สพท.สมุทรสาคร 24 ธันวาคม 2547 ครูโรงเรียนบ้านพันท้ายนรสิงห์วิทยา สพท.สมุทรสาคร 1 พฤษภาคม 2551 ครูโรงเรียนวัดศรีสำราญราชบำรุง สพท.สมุทรสาคร 19 กรกฎาคม 2555 รองผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบางช้างใต้ สพป.นครปฐมเขต 1 5 พฤศจิกายน 2557 รองผู้อำนวยการโรงเรียนคงทองวิทยา สพม. 9 5 มิถุนายน 2558 รองผู้อำนวยการโรงเรียนวัดราชสามัคคี สพป.นครปฐมเขต 2 4 มกราคม 2560 ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดเกาะแรด สพป.นครปฐมเขต 2 31 ตุลาคม 2562 ถึงปัจจุบัน ผู้อำนวยการโรงเรียนชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวัดโพ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครปฐมเขต 2 อายุราชการ 28 ปี 7 เดือน 23 วัน นายสุชาติเลิศลบ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดไผ่หูช้าง ประวัติส่วนตัว เกิดเมื่อวันที่ 24 ธันวาคม 2505 ภูมิลำเนาปัจจุบัน 42/6 หมู่ 6 ตำบลศาลายา อำเภอพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐม เครื่องราชอิสริยาภรณ์ ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก ประวัติการศึกษา ปริญญาตรี ครุศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาเทคโนโลยีและนวัตกรรมทางการศึกษา วิทยาลัยครูบ้านสมเด็จเจ้าพระยา ปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษา ประวัติการรับราชการ 27 มกราคม 2535 อาจารย์ 1 โรงเรียนบ้านชนกัญญานุกูล จังหวัดชลบุรี 1 เมษายน 2537 อาจารย์ 1 โรงเรียนนวมินทราชินูทิศ สตรีวิทยาพุทธมณฑล 1 ตุลาคม 2547 อาจารย์ 2 โรงเรียนนวมินทราชินูทิศ สตรีวิทยาพุทธมณฑล 24 ธันวาคม 2547 ครูโรงเรียนนวมินทราชินูทิศ สตรีวิทยาพุทธมณฑล สพม 1 1 เมษายน 2554 รองผู้อำนวยการโรงเรียนบางบัว สพปกทม 29 ตุลาคม 2555 รองผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบวรมงคล สพม 1 28 ตุลาคม 2558 รองผู้อำนวยการโรงเรียนสตรีวัดระฆัง สพม 1 22 ธันวาคม 2559 รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านไผ่หลวง สพปนครปฐมเขต 2 31 ตุลาคม 2562 ถึงปัจจุบัน ผู้อำนวยการโรงเรียนชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวัดไผ่หูช้าง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครปฐมเขต 2 อายุราชการ 31 ปี 8 เดือน 3 วัน นายฉัตรชาญเที่ยงคาม ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบางพระ ประวัติส่วนตัว เกิดเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม 2506 ภูมิลำเนาปัจจุบัน 43/3 หมู่ 6 ตำบลบางกระทึก อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม เครื่องราชอิสริยาภรณ์ ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก ประวัติการศึกษา ปริญญาตรี ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ปริญญาโท การศึกษามหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ กรุงเทพมหานคร ประวัติการรับราชการ 2 กันยายน 2528 ครู 2 โรงเรียนบ้านโคกใหม่ สปจ.บุรีรัมย์ 30 กันยายน 2530 อาจารย์ 1 โรงเรียนบ้านโคกใหม่ สปจ.บุรีรัมย์ 1 มิถุนายน 2543 อาจารย์ใหญ่ โรงเรียนสหกรณ์บำรุงวิทย์ สปจ.เพชรบุรี 1 ตุลาคม 2545 ผู้อำนวยการโรงเรียนสหกรณ์บำรุงวิทย์ สปจ.เพชรบุรี 16 ตุลาคม 2546 ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดโพ สพทเพชรบุรีเขต 1 18 พฤษภาคม 2549 ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยกรด สพทนครปฐมเขต 2 1 ตุลาคม 2553 ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยกรด สพปนครปฐมเขต 2 4 มกราคม 2562 ถึงปัจจุบัน ผู้อำนวยการโรงเรียนชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวัดบางพระ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครปฐมเขต 2 อายุราชการ 38 ปี 28 วัน นางอุไรรัตน์บุญจันทร์ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดท่าข้าม ประวัติส่วนตัว เกิดเมื่อวันที่ 21 ธันวาคม 2505 ภูมิลำเนาปัจจุบัน 44/323 หมู่ 1 ตำบลบางเตย อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม เครื่องราชอิสริยาภรณ์ ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก ประวัติการศึกษา ปริญญาตรี ศึกษาศาสตร์บัณฑิต ศึกษาศาสตร์คหกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน ปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต หลักสูตรและการนิเทศ มหาวิทยาลัยศิลปากร ประวัติการรับราชการ 1 พฤศจิกายน 2531 อาจารย์ 1 โรงเรียนบ้านแสนสุข สปอ.ห้วยแถลง สปจ.นครราชสีมา 1 สิงหาคม 2537 อาจารย์ 1 โรงเรียนวัดลานคา สปอ.บางเลน สปจ.นครปฐม 29 มิถุนายน 2544 อาจารย์ 2 โรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบมหามงคล สปอ.พุทธมณฑล สปจ.นครปฐม 24 ธันวาคม 2547 ครูโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบมหามงคล สพท.นครปฐมเขต 2 19 กรกฎาคม 2555 รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกระทุ่มหลม สพป.นครปฐมเขต 2 22 ธันวาคม 2559 ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบางช้างเหนือ สพป.นครปฐมเขต 2 31 มกราคม 2563 ถึงปัจจุบัน ผู้อำนวยการโรงเรียนชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวัดท่าข้าม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครปฐมเขต 2 อายุราชการ 34 ปี 10 เดือน 29 วัน นางสาวอรวรรณ ริ้วสวัย ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคลองใหม่ ประวัติส่วนตัว เกิดเมื่อวันที่ 3 มกราคม 2506 ภูมิลำเนาปัจจุบัน 14/2 หมู่ 5 ตำบลลานตากฟ้า อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม เครื่องราชอิสริยาภรณ์ ประถมาภรณ์มงกุฎไทย ประวัติการศึกษา ปริญญาตรีครุศาสตร์บัณฑิต ภาษาอังกฤษ วิทยาลัยครูธนบุรี ปริญญาโทครุศาสตร์มหาบัณฑิต บริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา ประวัติการรับราชการ 18 พฤศจิกายน 2535 อาจารย์หนึ่ง โรงเรียนบ้านปอหมัน สปอ.ท่าตูม สปจ.สุรินทร์ 16 มิถุนายน 2537 อาจารย์หนึ่ง โรงเรียนวัดจินดาราม สปอ.สามพราน สปจ.นครปฐม 23 มิถุนายน 2543 อาจารย์หนึ่ง โรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบมหามงคล สปอ.พุทธมณฑล สปจ.นครปฐม 1 ตุลาคม 2542 อาจารย์2 โรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบมหามงคล สพท.นครปฐมเขต 2 24 ธันวาคม 2547 ครูโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบมหามงคล สพท.นครปฐมเขต 2 1 ธันวาคม 2558 ศึกษานิเทศสพป.นครปฐมเขต 2 1 มีนาคม 2562 ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคลองบางกระจัน สพป.นครปฐมเขต 2 20 ตุลาคม 2563 ถึงปัจจุบัน ผู้อำนวยการโรงเรียนชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านคลองใหม่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครปฐมเขต 2 อายุราชการ 30 ปี 10 เดือน 12 วัน นางจิตราการกุลทอง ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดเกษมสุริยมนาถ ประวัติส่วนตัว เกิดเมื่อวันที่ 1 มกราคม 2506 ภูมิลำเนาปัจจุบัน 190 หมู่ 7 ตำบลห้วยหมอนทอง อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม เครื่องราชอิสริยาภรณ์ ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก ประวัติการศึกษา ปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต สาขาภาษาอังกฤษ วิทยาลัยครูเพชรบุรี ปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ประวัติการรับราชการ 3 กันยายน 2535 อาจารย์หนึ่ง โรงเรียนบ้านคงหม้อทอง สปอ.บ้านม่วง สปจ.สกลนคร 16 ธันวาคม 2536 อาจารย์หนึ่ง โรงเรียนบ้านโคก สปอ.พันนานิคม สปจ.สกลนคร 1 กุมภาพันธ์ 2537 อาจารย์หนึ่ง โรงเรียนบ้านหนองเอี่ยว สปอ.มวกเหล็ก สปจ.สระบุรี 5 สิงหาคม 2540 อาจารย์หนึ่ง โรงเรียนบ้านช่อสะเดา สปอ.เมืองกาญจนบุรี สปจ.กาญจนบุรี 1 ตุลาคม 2546 อาจารย์ 1 โรงเรียนบ้านช่อสะเดา สพท.กาญจนบุรีเขต 1 1 กุมภาพันธ์ 2551 ครูโรงเรียนวัดศรีอุปราราม สพท.กาญจนบุรีเขต 1 26 พฤษภาคม 2554 ครูโรงเรียนอนุบาลกำแพงแสน สพป.นครปฐมเขต 1 15 พฤศจิกายน 2555 ครูโรงเรียนบ้านรังกระต่าย สพป.กาญจนบุรีเขต 2 21 มิถุนายน 2559 ครูโรงเรียนอนุบาลกำแพงแสน สพป.นครปฐมเขต 1 14 มีนาคม 2562 ครูโรงเรียนวัดเคราะห์พนัน สพป.กาญจนบุรีเขต 2 8 พฤศจิกายน 2562 ถึงปัจจุบัน ผู้อำนวยการโรงเรียนชำนาญการพิเศษ โรงเรียนเกษมสุริยมนาถ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครปฐมเขต 2 อายุราชการ 31 ปี 27 วัน
สวมเครื่องแบบสมยาข้าราช
งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส 9 ตุลาคม พุทธศักราช 2516